จะหมด
แต่ว่าผมตัดสัญญาณออฟไลน์ไปซะแล้ว ไม่เสียเลยใช่ไหมครับแบบนั้น รู้ถ้าผมออฟไลน์แล้วมันไม่เสียเลย ความมาเพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมออฟไลน์สัญญาณ
นี่นี่สัญลักษณ์ปีนังครับต้องเป็นจักรยานเนี่ย นั่งด้านหน้าอย่างเงี้ย
แม่พ่อ
อันนี้ทางม้าลายของเขา
ไม่
แล้วข้ามไงวะเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมีสัญลักษณ์หรือเปล่าวะหรือข้ามได้เลย
กำมันใจ กำมันใจไหม
ข้ามได้เลยไป
กำมันใจนั่นไหมนะ
มาไล่
โอ้ยบอดี้โกฟเลย
กำไม่เป็น
เลี้ยงไก่แค่ห้าเหรียญก็พอห้าสิบบาท
นี่เล่นหมากฮอส
ใช่ เอาเลยครับทีนี้ตรงนี้นี่ครับก็เป็นร้านค้านะครับที่อยู่แถวๆโรงแรมของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตรงข้ามตรงนี้จะเป็นเซเว่นด้วยนะครับถ้าเรามองไปใกล้ๆ
ครับ
ตรงนี้จะคล้ายๆกับประเทศไทย
ใช่ใช่ใช่ อ่า ตังมีไหมอ่ะเหรอ